รายการสถานีความคิดเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับบุคคลทุกวัย
คิดว่าคนไทยซื้อรถง่ายเกินไปค่ะ แล้วก็คือบางทีอย่างอย่างเห็นที่มองมองอยู่นี้ก็คือแบบบางทีมาหนึ่งคนแต่ว่ารถก็หนึ่งคันเลย แล้วก็เห็นแบบหลาย ๆ คันที่ผ่านๆไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะแบบว่าให้รณรงค์แบบช่วยกันใช้รถสาธารณะมากขึ้น หรือว่าอาจจะแบบไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ จะได้ถนนรถจะได้ไม่ติด เพราะว่าวันวันหนึ่งนี่ติดเป็นชั่วโมงนานมากทำให้แบบชีวิตการทำงานมันเหนื่อยอยู่แล้วมันน่าเบื่อ
ก็น่าจะเกิดจากจำนวนรถที่มากขึ้น
สาเหตุที่ทำให้รถติดอีกอย่างหนึ่งก็คือ บางครั้งรถมือใหม่อะครับที่ออกมาเยอะๆกันแล้ว คือขับยังไม่คล่องอย่างเงี้ยมามาอยู่บนถนนแล้วก็ กีดขวางการจราจรมันมันก็สะสมต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ
ไม่ตามกฎจราจรน่ะค่ะ อยากจะไปทางไหนก็ไป อย่างเงี้ยค่ะ
ไอ้รถมันจะเยอะมากกว่ามั้งครับ แล้วว่ามีการ ไอ้ มีการจราจรคับคั่งด้วยครับ
เอ่อมีทางแก้ไหมคงยากนิดนึงอะครับเพราะว่าปริมาณรถก็เกิดขึ้นทุกวันถ้าแก้ได้อีกทีหนึ่งก็คือรัฐบาลก็ควรส่งเสริมในเรื่องของอ่ารถสาธารณะให้มากขึ้นนะครับผมปรับปรุงในเรื่องของรถสาธารณะด้วยอะครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับรายการสถานีความคิดรายการที่เปิดมุมมองท่านผู้ชมคิดรอบด้านมากขึ้นท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลคงจะรู้สึกหงุดหงิดค่ะกับปัญหาสภาพจราจรที่ติดขัดโดยเฉพาะช่วงชั่วโมงเร่งด่วนนะคะมีการวิจัยกันค่ะว่าเราใช้ชีวิตอยู่บนท้องถนนถึงหนึ่งในห้าของวันเลยทีเดียวนะคะและปัญหาการจราจรติดขัดนั้นเป็นปัญหาอันดับแรกค่ะที่คนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลต้องการให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาโดยด่วนค่ะวันนี้ทางรายการสถานีความคิดจะพาท่านผู้ชมไปพบกับหน่วยงานหนึ่งนะคะที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาการจราจรในกรุงเทพมหานครอยู่ไม่ไกลนี้เองค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
เราเคยฝันกันว่า พลังงานและผลิตภัณฑ์จากวัสดุสังเคราะห์ จะไม่เพียงปลอดภัยต่อทุกชีวิต แต่จะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสามารถหมุนเวียนกลับมาใช้ได้ ไม่มีวันหมด วันนี้พลังความรู้ได้เริ่มสร้างนวัตกรรมมากมายที่เราเคยฝันให้กลายเป็นจริง กลุ่มปตท เชื่อมั่นว่า วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
ขนมเค้กคือขนมที่บ่งบอกถึงความเป็นสากล เมื่อนำมารวมกับเอกลักษณ์ขนมหวานอย่างฝอยทอง จึงทำให้เกิดขนมเค้กหน้าฝอยทองที่เข้ากันได้เป็นอย่างดี และยังได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคด้วยยอดจำหน่ายนับหมื่นชิ้นต่อวัน ตามร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศ ดังนั้นเมื่อเกิดการยอมรับในผลิตภัณฑ์ บริษัทสีฟ้าโฟรเซ่นฟู้ดจำกัด จึงได้คิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ ขนมเค้กทองหยอด เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคมากขึ้น แต่ด้วยอายุของขนมเค้กที่อยู่ได้เพียง สี่ถึงห้า วันนั้น จึงเป็นอุปสรรคที่สำคัญในการดำเนินธุรกิจ ดังนั้นเพื่อหาแนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีอายุยืนยาวมากขึ้น และส่งเสริมให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ให้สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร ตามแนวคิดเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ สถาบันอาหารจึงได้เชิญชวนบริษัทสีฟ้าโฟรเซ่นฟู้ดจำกัดเข้าร่วมในโครงการเสริมสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจแก่อุตสาหกรรมอาหาร และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่คุณค่าอาหารของไทย หรือ Thailand Food Forward โดยพัฒนาขั้นตอนการผลิตให้มีคุณภาพ และนำตัวอย่างผลิตภัณฑ์ตรวจวิเคราะห์โดยแลบของสถาบันอาหาร พร้อมกับวิเคราะห์อายุการเก็บรักษาของผลิตภัณฑ์ หรือการทำ Shelf Life รวมถึงการออกแบบบรรจุภัณฑ์ ปรับส่วนผสม จึงทำให้ขนมเค้กทองหยอดมีอายุได้นานขึ้นถึง สอง เดือน ซึ่งช่วยแก้ปัญหาอายุสินค้า และสามารถเพิ่มจำนวนสาขาเพื่อจำหน่ายสินค้าในจังหวัดที่อยู่ไกลได้เพิ่มขึ้น
หลังจากพัฒนาสินค้าได้ ตัวนี้ก็เป็นสินค้าใหม่อีกตัวหนึ่งที่ เพิ่มยอดขายให้กับบริษัท นะครับ นับวันขายมากขึ้น เฉพาะสินค้าตัวนี้มันมีความแตกต่างกว่าตัวอื่น ก็ สามารถทำรายได้เข้าบริษัทได้ อย่างไรก็ดีก็ขอบคุณสถาบันอาหารที่ช่วยเราพัฒนาตั้งแต่ วัตถุดิบ กระบวนการผลิต บรรจุภัณฑ์ การขนส่ง รวมไปถึงช่องทางทางการตลาด นะครับ โดยรวมๆแล้วถือว่าได้ประโยชน์มากครับ จากโครงการของสถาบันอาหารนะครับ
ส่วนครั้งหน้าสถาบันอาหารจะมีผลิตภัณฑ์อาหารใดที่ก้าวไกลระดับสากล อย่าลืมติดตามนะครับ สถาบันอาหารกระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรมเป็นที่พึ่งของผู้ประกอบการและประชาชนอย่างแท้จริง ผู้ที่สนใจพัฒนาศักยภาพธุรกิจในกลุ่มอุตสาหกรรมอาหาร ติดต่อสถาบันอาหารได้ที่โทร ศูนย์ สอง แปด แปด หก แปด ศูนย์ แปด แปด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอฟ ไอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณนิคมพรธารักษ์เจริญ รองผู้อำนวยการสำนักงานจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานครค่ะ สวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีครับยินดีครับ
สวัสดีอีกทีนะคะ
ครับ
ท่านรองคะสภาพการจราจรเนี่ยเราเห็นเนี่ยติดขัดกันเป็นอย่างมากนี่ขนาดแบบสายมากแล้วก็ยังเห็นรถติดขัดกันอยู่เลย
ใช่ครับ ครับ
ตอนนี้สภาพการจราจรเรารู้สึกว่ามันขั้นวิกฤตหรือยังคะ
ก็ค่อนข้างจะ น่าหนักใจครับคงไม่ถึงกับวิกฤตเพราะว่ากรุงเทพมหานครก็พยายามที่จะ
ยังไม่วิกฤตเหรอคะท่าน <chuckles> แต่หนักใจมากขึ้น
ลด ก็ จะหนักใจฮะก็หนักใจครับเพราะว่าปริมาณรถที่เพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถนนก็เกิดไม่ได้ก่อสร้างเพิ่มเพิ่มไม่ทัน
อืมอืม ค่ะ
ระบบขนส่งมวลชนก็ไม่เพียงพอที่จะรองรับการเดินทาง
ค่ะ อืม
นี่คือปัญหาหนักใหญ่ที่กรุงเทพมหานครที่พยายามที่จะแก้ไขนะครับ
ค่ะ และจริงๆแล้วแต่เราทุกคนรู้สึกกันว่าเดี๋ยวนี้เราต้องใช้เวลาออกจากบ้านมากกว่าสองชั่วโมงในการที่จะไปถึงที่หมายกะเวลากันมากขึ้นและที่สำคัญเนี่ยมันอาจจะมาจากผลกระทบของนโยบายรถคันแรกหรือเปล่าทำให้คนเนี่ยมีรถเพิ่มจำนวนมากขึ้นอย่างสูงโดยเฉพาะต้นปีนี้ค่ะตรงนี้เราได้ทำสถิติไว้ไหมคะ
ครับก็มีสถิติข้อมูลเก็บไว้แล้วฮะเดี๋ยวผมว่ารายละเอียดดูข้างในเพราะจะมีข้อมูลว่าปริมาณรถที่จดทะเบียนเพิ่มขึ้นแต่ละปีเป็นยังไง
ค่ะ อืม ค่ะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยความรับผิดชอบของการแก้ปัญหาจราจรเนี่ยเป็นความรับผิดชอบของใครคะของสำนักการจราจรและขนส่งหน่วยเดียวหรือเปล่าคะ
นะครับ เอ่อจริงๆแล้วกรุงเทพมหานครต้องพูดในนามกรุงเทพมหานครนะครับที่ดูแลเรื่องถนนเนี่ยก็จะมีสองหน่วยงานคือสำนักการโยธารับผิดชอบก่อสร้างถนน
ค่ะ อืม ค่ะ
สร้างสะพานลอยข้ามทางแยก
อืม
สำนักการจราจรและขนส่งก็ดูแลเรื่องอุปกรณ์เช่น ทำเครื่องหมายจราจรบนพื้นทางติดตั้งป้ายติดตั้งสัญญาณไฟ
อืม อืม
นะครับแล้วก็ระบบทำระบบขนส่งมวลชนเช่น
อืม
บี ที เอส
ค่ะ
ระบบเดินเรือในคลองนะที่หนึ่งที่สำนักการจราจรและขนส่งดำเนินการอยู่
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวมีรายละเอียดอีกเพิ่มเติมพอสมควร
ค่ะ และตำรวจจราจรอยู่กับเราไหมคะ
ตำรวจจราจรเนี่ยก็คืออยู่คนละเขาเป็นฝ่ายคนละหน่วยงานเขาเป็นฝ่ายควบคุมกำกับดูแลจากการจราจรในพื้นที่กทมเป็นฝ่ายสนับสนุนจริงตรงๆว่าเป็นฝ่ายสนับสนุนเป็นสิ่งที่สร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้
คนละหน่วยงาน อืม อืม ค่ะ
แต่เรื่องการจับกุมบริหารจัดการควบคุมจะห้ามจอดรถตรงไหนยังไงจะ
บริหาร อืม อืม
มีการควบคุมการฝ่าฝืนจราจรยังไงเป็นอำนาจของตำรวจหมด
ค่ะงั้นถ้างั้นเราไปคุยรายละเอียดกันด้านในกันดีกว่าไหมคะ
ครับยินดีครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เราเคยฝันกันว่าพลังงานและผลิตภัณฑ์จากวัสดุสังเคราะห์ จะไม่เพียงปลอดภัยต่อทุกชีวิต แต่จะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสามารถหมุนเวียนกลับมาใช้ได้ ไม่มีวันหมด วันนี้พลังความรู้ได้เริ่มสร้างนวัตกรรมมากมายที่เราเคยฝันให้กลายเป็นจริง กลุ่มปตทเชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
คือโลกสวยสู่สังคมกับปตท.สผ.คุณผู้ชมครับ พลังงานคือหัวใจสำคัญของการพัฒนาประเทศ ขณะที่ประเทศไทยมีแหล่งพลังงานน้อย แต่ความต้องการใช้กลับมากขึ้นมากขึ้นทุกปี ทำให้ต้องนำเข้าพลังงานทุกรูปแบบ คิดเป็นมูลค่าสูงถึงกว่าปีละ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทเลยทีเดียวโดยเฉพาะน้ำมันดิบ ซึ่งปัจจุบันเราต้องนำเข้ามากถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการใช้ในประเทศ และในอนาคตยังต้องนำเข้าเช่นนี้ต่อๆไป ขณะเดียวกันแหล่งพลังงานที่มีอยู่ก็เริ่มลดน้อยลง ถ้าเราไม่สำรวจและพัฒนาเพิ่มเติม ประเทศไทยเราจะมีปริมาณสำรองปิโตรเลียมให้ใช้ได้อีกเพียง แปด ปีเท่านั้นครับ
ประเทศไทยนำเข้าพลังงานนะครับเราใช้เยอะสัดส่วนการใช้ของเราเนี่ยยังถือว่าเป็นการใช้ที่ยังไม่ค่อยมีประสิทธิภาพมากนักนะครับความท้าทายก็คือว่าพฤติกรรมที่การใช้แบบนี้อยู่เนี่ยนะครับเราจะไปหาพลังงานที่ไหนมาเพียงพอกับความต้องการที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นความท้าทายแค่รักษาระดับการผลิตที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ ก็เป็นเรื่องท้าทายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องไปมองหาแหล่งพลังงาน นอกประเทศและค่อนข้างมีความมั่นใจนะครับว่า ในขณะนี้เนี่ยเราสามารถจะไปสำรวจได้ในทุกพื้นที่ทั่วโลกนะครับที่มีศักยภาพปิโตรเลียม และนั่นคือความท้าทายครับที่ต้องไปก็ด้วยความที่ว่าการเสนอข่าวสารข้อมูลในวันนี้นะครับการให้ข้อมูลที่อาจจะคลาดเคลื่อนนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ร่ำรวยพลังงานมีพลังงานใช้เหลือเฟือนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นความเป็นห่วงสำหรับคนที่ อยู่ในวงการพลังงานที่รู้ข้อเท็จจริง ว่าเราเนี่ยต้องนำเข้าพลังงานเรามีไม่พอถ้าคนส่วนใหญ่เชื่ออย่างนั้นนะครับ ก็จะมีผลทำให้แนวทางในการที่จะพัฒนาพลังงานต่อไปการระมัดระวังในเรื่องการใช้พลังงานหรือการสร้างสำนึกในเรื่องการประหยัดพลังงานหรือใช้ให้มีประสิทธิภาพเนี่ยก็จะลดน้อยความสำคัญลง
บางคนอาจสงสัยว่าเรามีน้อยแต่ทำไมถึงได้ส่งออกน้ำมัน นั่นก็เพราะน้ำมันที่ว่านั้นเป็นน้ำมันดิบที่เราซื้อเข้ามาจากต่างประเทศนำมากลั่นเป็นน้ำมันประเภทต่างๆ ตอบสนองความต้องการใช้ในประเทศ ส่วนที่เกินเราก็ขายออกไป เป็นการสร้างรายได้กลับเข้าประเทศอีกทางหนึ่งยังไงล่ะครับ
ท่านผู้ชมคะเรามาสนทนากันด้านในนะคะท่านรองคะเมื่อกี้ท่านรองบอกเราในด้านนอกว่าท่านรองก็หนักใจเหมือนกันกับปัญหาสภาพการจราจรแต่สำหรับประชาชนเราคิดว่ามันวิกฤตเลยค่ะจริงๆแล้วปัญหาหลักๆที่เรารู้สึกกันก็คือรถมันมากขึ้นนะคะ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วปัญหาหลักๆสำคัญนอกจากนี้จะมีอะไรอีกไหมคะ
ก็นอกจากรถมากขึ้นนะครับ แล้วก็ปัญหาก็คือการที่ประชาชนเนี่ยฝ่าฝืนวินัยจราจร ทำให้เกิดการกีดขวาง
อืม
เช่น จอดรถในที่ห้ามจอดนะครับ
ค่ะ
การเบี่ยงช่องจราจรในจุด
อืม
คับขันเช่นบริเวณเชิงลาดสะพาน
ค่ะ ค่ะ
นะรถก็จอดคิวเป็นแถวอยู่ก็ตัวเองก็มาเบียดซ้าย
อืม
นะฮะก็จะมาเบียดเข้ามาซึ่งทำยิ่งทำให้รถติด
อืม
นะฮะแล้วทุกคนก็ดูเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
ว่าทำไมเขาเบียดได้เขาหน้าเขาก็ไปเบียดเช่นกันก็
ทำตามกันมา
ทำตามกันมาก็เลย
เบียดกันหมด <chuckles> ค่ะ
ระเบียบวินัยไม่มีเลยนะครับ ตอนนี้สิ่งที่อยากจะทางตำรวจเองก็พยายามกวดขัน
อืม
ไม่ใช่ว่าตำรวจไม่ดูแลกวดขัน
ค่ะ อืม
แต่ก็ต้องยอมรับว่าอัตรากำลังของตำรวจเนี่ยมีน้อย
ค่ะ
นะครับการที่จะไปนั่งเฝ้าทุกจุดเนี่ยคงจะลำบาก
เป็นไปไม่ได้ค่ะ
นะทางกรุงเทพมหานครก็พยายามที่จะสนับสนุนในสิ่งที่ทำได้นะครับ
อืม
ก็เช่นกล้อง
ค่ะ
ซี ซี ที วีที่ติดตั้งตามทางแยกต่างๆนะฮะ
ค่ะ ที่ติดตั้งว่าใครทำผิดกฎจราจรเนี่ยคือของ ของกรุงเทพมหานครใช่ไหมคะหรือของตำรวจจราจรคะ
ถ้าเป็น red light camera ที่ทางแยกที่ติดตั้งฝ่าไฟไฟแดงนี่ของตำรวจก็ทำไว้เดิมนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ส่วนของเราเนี่ยก็จะเป็นการกล้องที่เราดูสภาพจราจรที่ทางแยก
อ๋อค่ะ
แล้วก็ส่งสัญญาณจากจากทางแยกนั่นไปเข้าที่กทมหนึ่งที่ทาวน์อินช้า
ค่ะ
แล้วก็เชื่อมสัญญาณไปที่บกศูนย์สองที่วิภาวดีรังสิต
อืม
นะครับทางตำรวจก็จะสามารถเห็นภาพทางแยกสภาพจราจรโดยภาพรวม
ค่ะ อืม อืม
ในกรุงเทพว่าจุดไหนเป็นยังไงเขาก็สามารถสั่งการจากทางศูนย์มาที่ทางท้องที่เพื่อเร่งระบายรถในบางทิศทาง
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะช่วยให้การจราจรคล่องตัวขึ้น
ค่ะถ้าเรามีสถิติไหมคะว่าสถิติของจำนวนรถที่เพิ่มขึ้นคือจำนวนประชากรในกรุงเทพมหานครและจำนวนรถในกรุงเทพมหานครที่มันจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดไหมคะ
ครับก็มีสถิติของปริมาณรถที่จดทะเบียนนะครับ
ค่ะ
ในกรุงเทพนะครับ ก็ดู นะครับปีห้าหนึ่งนะครับไปถึงห้าสองเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ สองแสน
ปีละสองแสนคัน
ก็คือ ครับสองแสนนะครับมาเรื่อยๆจนกระทั่งปีห้าสามมาห้าสี่เนี่ยมีเพิ่มมาสี่แสนซึ่งขณะนี้มียอดรวมประมาณเจ็ดล้านเจ็ด
ค่ะ เจ็ดล้านเจ็ดแสนคัน
ล้านเจ็ดแสนคัน ครับ
นี่เรายังไม่รวมรถต่างจังหวัดนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าดูสถิติรถนะฮะ
ค่ะ
ที่เมื่อไม่กี่วันนี้ทางตำรวจก็ได้ให้ข่าวถนนสิบสายที่มีการจราจรหนาแน่น
อืม
ฮะ
<chuckles> ค่ะ
ถนนลาดพร้าวนะครับ มีรถที่วิ่งผ่านเนี่ยวันละนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบห้า คัน
อืม
สูงที่สุดนะครับ
ค่ะ
ทั้งที่ถนนลาดพร้าวมีแค่
สามเลนเท่านั้น
สามเลนนะฮะไปกลับก็เป็นหกช่องช่องจราจรเท่านั้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อันดับสองนะครับ
คือความเร็วเฉลี่ยรถเก้า
ที่ ความเร็วเก้าจุดแปดสาม นะฮะ
กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็คือครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
อันดับสองที่ปริมาณรถมากที่สุด
อืม
ก็คือถนนรามคำแหงนะครับ
อืม
หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสิบสี่คันต่อต่อวันนะครับแต่ความเร็วรถได้สูง
ค่ะ ยี่สิบ เพราะว่าถนนยาว
ก็เพราะว่าถนนรามคำแหงมีทางรถยกระดับลอยฟ้า
อ๋อ
จำนวนช่องจราจรก็มากขึ้นก็เลยทำให้สปีดดีขึ้น
อ๋อ ดีขึ้นค่ะ
แต่ว่าถ้ามีมีเทศกาลแข่งบอล
อืม
อะไรตรงนั้นก็คงอย่าอย่าติดหนักเลยฮะหนักกว่านี้
ติดเหมือนกัน ค่ะ
มากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันดับสามที่มากที่สุดก็คือถนน
รัชดาภิเษก
รัชดาภิเษก
อืม
มีหนึ่งแสนสองพันแปดร้อยสี่สิบ คันต่อวันนะครับความเร็วโดยเฉลี่ยนะครับ
ค่ะ
สิบหกจุดแปดห้า
อืม
ถนนรัชดาก็มีสี่ช่องนะครับไปกลับก็เป็นแปด
ค่ะ อืม
ก็ทำให้ความเร็วเฉลี่ยมากขึ้นแต่นี่คือความเร็วเฉลี่ยต่อวันแต่ถ้ามองว่าช่วงเวลาเร่งด่วนเช้าเย็น
อืม อืม
คงไม่ใช่ตัวเลขนี้อาจจะเหลือแค่ห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
อืม ค่ะ ตรงนี้เราจะแก้ปัญหายังไงล่ะคะ
ถ้าจะแก้จริงๆแล้วก็คงจะต้องส่งเสริมระบบขนส่งมวลชนโดยเร็วนะฮะก็
ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์
ขับรถเมล์ด้วยนะครับคือรถเมล์จะทำหน้าที่เป็น feeder feeder ก็คือขนถ่ายจากที่พัก
ค่ะ อืม
ปากซอยบ้านไปสู่ระบบขนส่งมวลชนหลักก็คือรถไฟใต้ดินหรือจะ
ค่ะ ค่ะ
รถไฟลอยฟ้าครับระบบรางนะครับ
ระบบราง ค่ะ
ก็จะทำให้ ลดการจราจรได้ส่วนหนึ่งนะครับ
อืมค่ะ
นะฮะแต่ถ้าเกิดระบบขนส่งมวลชนระบบหลักทั้งหลายระบบรางทั้งหมดเนี่ยซึ่งกำลังก่อสร้างของรัฐบาลอีกประมาณสิบสาย
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าถ้าสร้างเสร็จผมก็เชื่อว่าการจราจรก็น่าจะดีขึ้นก็เป็นความหวังฮะแต่ขณะนี้การก่ออยู่ในขั้นตอนการก่อสร้าง
อืม ค่ะ
แน่นอนครับการจราจร
อืม มันก็ทำให้พื้นผิวจราจรเนี่ยลดลงไปอีกจากพื้นผิวปกติ
น้อยใช่ครับ ถูกต้องครับครับ
นะคะทีนี้การแก้ปัญหาระบบจราจรของเราเนี่ยค่ะ นี่คือกรุงเทพมหานครถูกไหมคะที่เป็นเมืองที่วิกฤตแล้วเนี่ย
ครับ ใช่
เรามีปัญหาในเรื่อง หน่วยงานต่างๆที่แก้ปัญหาจราจรไหมคะ คือมันจะขึ้นอยู่กับใคร คือกทมที่ท่านบอกว่ารับผิดชอบสิ่งต่างๆ
ครับ
คนที่บริหารนั่นแหละคือตำรวจ ตรงนี้ตรงนี้มันมันจะบูรณาการกันได้
ครับ
หรือมันจะทำอะไรกันได้ให้มันมีความคล่องตัวมากขึ้นไหมคะท่านรอง
นี่ต้องเรียนตรงๆนะฮะคือปัญหาจราจรเนี่ย
ค่ะ
เกิดจากถนนเกิดจากคนเกิดจากรถนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ สามอย่างปัจจัย
กทมเนี่ยดูแลแค่ถนน
อืม
ถนนติดป้ายติดสัญญาณไฟกทมทำหน้าที่กทมแต่
ขยายถนนเหรอคะ
ขยายถนนด้วยนะครับก็คือทางด้านวิศวกรรมจราจรถ้าพูดตรงๆก็คือวิศวกรรมจราจร
ค่ะ อืม ค่ะ
กทมทำนะฮะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องคนขับรถ
อืม
หรือประชาชนที่ใช้ถนนก็คือ
ค่ะ
การไม่ฝ่าฝืนกฎจราจรนะครับ
อืม
enforcement คือตำรวจ
อืม
จะต้องควบคุมกวดขันให้ได้
อืม
กทมมีหน้าที่อย่างเดียวคือ engineering อย่างเดียวครับ
อ๋อ
นะฮะด้าน engineering ก็คือสร้างถนนติดตั้งไฟที่เรียนนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ซึ่งซึ่งคงไม่สามารถจะแก้ทั้งหมด
ป้ายบอกทางอืม
แต่ถ้าจะให้กทมดูทั้งหมดก็คงจะต้องมอบอำนาจหรือทำยังไงก็แล้วแต่ให้กทมเนี่ยมีตำรวจมาอยู่กับกทมหรือไม่ก็เอาวิศวกรรมจราจรไปอยู่กับตำรวจเลย
ค่ะ อืม อืม อืม
ทำหน่วยงานเดียวครับ
คือให้มันมีหน่วยงานเดียวให้มันเป็นเอกเทศไปเลยมันจะได้ทำอะไรได้อย่างคล่องตัว
ครับ เอกเทศเลยครับ ใช่ครับ
และตอนนี้ที่เราจะติดตั้งป้ายหรือทำสัญญาณจราจรอะไรต่างๆเนี่ยได้มีการปรึกษาหารือกันไหมคะหรือแม้แต่การบริหารการจราจร อย่างเช่นตรงนี้ one way ตรงนี้แบบไหนตรงนี้ไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเรารู้สึกว่ามันมันมันการบริหารงานมันมันดูไม่คล่องตัวค่ะ
อ๋อ ครับอย่างกทมพิจารณาแล้วเนี่ยบางสายเราเห็นว่าควรจะห้ามจอดรถเป็นเป็นเวลาเวลาหนึ่งทางตำรวจหรือเราจะเดินรถทางเดียวก็แล้วแต่นะครับก็ต้องไปแจ้งไปทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อเขาพิจารณาก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อเขาพิจารณาแล้วถ้าเขาเห็นด้วยเขาก็ออกข้อบังคับเจ้าพนักงานจราจรมาให้เรา
อืม ค่ะ
กทมก็เมื่อออกข้อบังคับเช่นห้ามจอดเวลาไหน
อืม อืม
นะครับจะเดินรถทางเดียวช่วงไหนยังไงนะครับแจ้งมาที่กทมกทมก็เอาป้ายไปติดเท่านั้นเองซึ่งเราไม่สามารถที่จะควบคุมอย่างที่เรียนแต่แรก
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ครับหน้าที่เราแค่นั้น
อำนาจเป็นของตำรวจตามกฎหมาย
ครับ ตามพรบจราจรทางบกซึ่งมอบอำนาจให้กับเจ้าพนักงานตำรวจเป็นเป็นเป็นผู้ดูแลครับถ้าจะให้มารวมอยู่ด้วยด้วยกันคงจะต้องอาจจะต้องมีการแก้ไขกฎพรบฉบับนี้ด้วย
อืม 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 แล้วกทมยอมให้เอาสำนักจราจรและขนส่งไปรวมกับตำรวจเหรอคะ
เออก็คือ
ก็ไม่รู้อีกเหมือนกันว่าจะยังไง
ก็ก็ขึ้นกับนโยบายนะครับคือคือผมว่าความพร้อมของกทมมีความพร้อมมากกว่าเยอะนะครับถ้าตำรวจเมื่อกับดับเพลิงมาอยู่กทม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ก็มาอยู่ตาม
มาอยู่แล้ว
มาอยู่แล้วครับดับเพลิง
อืม
ตำรวจถ้ามาอยู่กทมเฉพาะตำรวจจราจรนะครับไม่ใช่ตำรวจท้องที่นะครับเฉพาะตำรวจจราจรมาอยู่เพื่อกทม
ค่ะ ค่ะ อืม
และกทมรับผิดชอบเป็นหน่วยงานเดียวตอนนี้ปัญหาจราจรเนี่ยพูดได้เต็มปากว่ากทมรับผิดชอบ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่ต้อง
ยังไงก็ว่ากทม
ได้เต็มที่ให้
ว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยวิธีการที่เราได้พยายามมีอะไรบ้างคะของกทมที่ทำได้เท่าที่มีอำนาจเนี่ยแหละค่ะ
ครับ สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้นะฮะก็คือที่ระบบขนส่งมวลชนที่เราทำได้อยู่สองสายนะครับก็คือสายสุขุมวิทนะครับจากหมอชิดไปถึง
ค่ะ อืม บีทีเอส
บี ที เอสครับจากสุขุมวิทไปถึงแบริ่งนะครับแล้วก็จากสายสีลม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะจากสนามกีฬาแห่งชาติไปจนถึงวงเวียนใหญ่ที่เปิดเดินเดินรถแล้วนะครับซึ่งเป็นนโยบายท่านผู้ว่าท่านเร่งรัดมากจนกระทั่งเปิดเปิดใช้งานได้แล้วนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม เปิดแล้วค่ะ
แล้วก็สิ่งอีกข้อหนึ่งที่ท่านผู้ว่าเน้นมากก็คือเรื่องให้ประชาชนรู้ได้อย่างไรว่าสภาพรถติดเป็นยังไง
อืม จะได้หลีกเลี่ยงเส้นทาง
จะได้หลีกเลี่ยงหรือว่าเลี่ยงเส้นทางที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ก็ก็ได้ดำเนินการนะครับคือแต่ก่อนที่เราจะมีป้ายจราจรอัจฉริยะติดตั้งตามถนน
อืม ค่ะ
ท่านผู้ว่าก็บอกว่าอ่ะแล้วผมต้อง ต้องไปเห็นป้ายก่อนที่จะรู้ใช่ไหมว่ารถไปติดที่ไหน
<laughs> ต้องไปดูว่าป้ายมันตั้งตรงไหนแล้วก็ไปยืนดูซึ่งเราก็ออกจากบ้านมาแล้วอืม
ครับ ครับ ฮะออกมาแล้วครับก็เป็นเหตุนี้ฮะท่านผู้ว่าสุขุมพันธ์บริพัตรนะครับหมอราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรก็ท่านก็สั่งให้สสสพิจารณาแก้หาแนวทางแก้ไขแล้วก็เลยดำเนินการเกิดเป็นโครงการ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
บี เอ็ม เอ Live Traffic ขึ้นมานะครับ
ค่ะ แอปพลิเคชันที่ว่านี้ค่ะ ถ้าสมมติเราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย มันใช้งานยากไหมคะ ท่าน ท่านลองสาธิตให้ดูหน่อย
ครับ ก็ใช้งานง่ายมากนะครับก็เมื่อดาวน์โหลดแล้วจะขึ้นขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
บี เอ็ม เอ Live Traffic นะครับแล้วก็กดแต่กดเข้าไปนะครับ
ค่ะ กดเข้าไปค่ะ
นะครับก็จะแสดงภาพขึ้นมาเลยครับ
อ๋อ ค่ะอันนี้เราอยู่ที่นี่ถูกไหมคะ
นะฮะ ครับครับจะมีสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ว่าเราอยู่ตรงนี้
ก็จะมีป้ายปักลงไป ค่ะ
ตรงดินแดงนี้นะครับ
ดินแดง
แล้วก็สัญลักษณ์สีแดงต่างๆก็คือเป็นตำแหน่งของกล้องที่เราติดตั้งอยู่นะครับ
ค่ะ สมมุติว่าหนูอยากจะไปลาดพร้าว
ครับ ครับแล้วก็คลิกไปที่กล้องที่ลาดพร้าว
อ่า
ครับก็จะเห็นสภาพถนนตรงแยกตรงลาดพร้าวประดิษฐ์มนูธรรมนะครับก็จะเห็นสภาพว่าลาดพร้าวก็ยังค่อนข้างจะโล่งนะครับเป็นมนูธรรมก็โล่งก็คงไปได้นะครับ
แล้ว อืม อืม อ่า ค่ะ
จากนั้นก็เปลี่ยนเปลี่ยนกล้องท่านจะไปที่ไหนนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดู
อ่า ลองเอาเส้นสีแดงๆในเมืองได้ไหมคะท่านว่าเนี่ยว่า
ได้ครับ
เอ๊ะ สภาพจราจรจะเป็นยังไงอ่ะเพชรบุรี
นะฮะ เพชรบุรีครับ
ค่ะ
ตรงแยกราชเทวีนะครับก็สภาพจราจรณขณะนี้
ราชเทวี ค่ะ
เที่ยงก็ค่อนข้างจะไปได้นะครับผมไม่ไม่น่ามีปัญหาอะไร
เที่ยง อืมอืม ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าช่วงเช้าเย็นเนี่ย
จะเห็นว่าติดมากเลยใช่ไหมคะ
ต้อง ติดมากเลยครับใช่ครับ
ค่ะ
และขณะนี้นอกจากนี้นะครับก็จะมีดัชนีรถรถติด
ค่ะ อืม
ให้รู้ว่าสภาพจราจรตอนณเวลานี้เป็นอย่างไรคือตอนนี้ตัวเลข
ค่ะ
สามจุดสี่
สามจุดสี่ นี่แปลว่ายังไงคะ
สามจุดสี่ แปลว่าถ้าศูนย์เนี่ย
อืม
รถติดมาก
ศูนย์คือติดมาก
ครับ
เลขศูนย์เนี่ยคือแทบจะไม่ขยับอะ
เลขสิบ ครับแล้วถ้าเลขสิบรถไม่ติดเลย
อ๋อ
นะฮะเดี๋ยว
ค่ะ
ในนี้ก็จะมีคำอธิบายนะครับว่าดูยังไงดัชนีรถติดเป็นยังไงนะครับในนี้บอกว่าติดขัดมากคือศูนย์ถ้ารถไม่ติดเลยสิบเมื่อตอนนี้
อืม ค่ะอืม อืม อืม
สามจุดสี่ เนี่ยก็ก็ไปออกไปได้นะครับก็คงไม่
ค่ะก็ติดนิดหน่อย
ไปนิดหน่อยฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นแอปพลิเคชันที่อำนวยความสะดวกให้กับเราในตอนนี้ที่เรายังไม่สามารถแก้ไขอะไรได้มากมายนักเพราะว่าระบบขนส่งจราจรของเราก็กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างซะเยอะนะคะก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ก็ก่อนก่อนออกจากบ้านกดดูแอปพลิเคชันสักนิดหนึ่ง แล้วก็ตัดสินใจในการเดินทางนะคะ
ครับ
เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาจราจร วันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณคุณนิคมพรทารักเจริญค่ะ รองผู้อำนวยการสำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานครค่ะ ท่านรองขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมคะ ท่านผู้ชมที่มีไอเดียดีๆนะคะ ในการที่จะแก้ปัญหาจราจรส่งเข้ามาในรายการนะคะ วันนี้ท่านรองก็ได้มีหนังสือคู่ใจผู้เดินทางนะคะ ในนี้ก็จะมีแผนที่ของกรุงเทพมหานคร แล้วก็เป็นเบอร์ที่สำคัญต่างๆนะคะ มอบท่านผู้ชมฟรีที่ท่านผู้ชมส่งไอเดียดีๆ ที่จะแก้ปัญหาจราจรเข้ามาค่ะ วันนี้เวลาของรายการสถานีความคิดหมดลงแล้วค่ะ ดิฉันสุวิญญาณ นุ่นพันธ์ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ